สวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์ พบกันวันที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 นะครับ ตรงกับวันจันทร์ขึ้น 9 ค่ำเดือน 7 ปีเถาะ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทยนะครับ ที่มีชีวิตพลิกผัน ต้องใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับ ซึ่งอดีตนายกรัฐมนตรีท่านนี้เคยได้ให้ข่าวเกี่ยวกับการเดินทางกลับมาตุภูมิ ล่าสุดว่าจะกลับมาในช่วงวันเกิดคือราวสักปลายเดือนกรกฎาคม 66 ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ท่านนี้จะได้กลับหรือไม่ได้กลับจากดวงชะตานะครับ วันนี้จะเป็นดวงชะตาของดร.ทักษิณ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมตามมาชมกัน เรามาดูไทม์ไลน์เส้นทางก่อนกลับบ้านของดร.ทักษิณ ชินวัตรกันสักนิดหนึ่งนะครับ การประกาศจะกลับมาตุภูมิของดร.ทักษิณนั้น เคยพูดมาหลายครั้งหลายคราเช่นเดียวกันนะครับ โดยล่าสุดให้สัมภาษณ์กับสื่อญี่ปุ่นนะครับ จะไม่ร้องขอนิรโทษกรรมนะครับ และจะกลับมารับโทษจำคุกในไทยไม่ว่าผลการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 66 จะออกมาเช่นไรนะครับ แต่โดยลึกๆแล้วดร.ทักษิณเชื่อมั่นว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้งได้เสียงข้างมากแน่นอนนะครับ ดร.ทักษิณนั้นเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ที่ใช้ชีวิตลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศยาวนานกว่า 17 ปีนะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการทำรัฐประหารเมื่อ 2549 นะครับ อดีตนายกท่านนี้นะครับในวัย 73 เนี่ยเคยประกาศจะกลับบ้านในปีนี้เมื่อวันที่ 24 มกราคม 2566 โดย บอกผ่านคลับเฮาส์ด้วยนะครับ ขณะอยู่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ อยากจะกลับมาใช้ชีวิตในบ้านปลายอยู่กับ ที่บ้านเกิดนะครับ โดยจะกลับมาเลี้ยงหลานอย่างที่ตั้งใจไว้ว่างั้นนะครับ แต่ทว่าการกลับมาบ้านเกิดนั้นจะต้องเจอกับวิบากหลายอย่างนะครับ โดยต้องรับโทษจำคุกในเรือนจำนะครับ ไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่โลกภายนอก จะกลับมาเลี้ยงหลานตามที่ตั้งใจนั้นหาได้ไหมนะครับ เนื่องด้วยคดีความนับตั้งแต่การทำรัฐประหาร 2549 จนถึง 2564 ดร.ทักษิณ ชินวัตรถูกกล่าวหาในคดีความจากศาลและปปช.รวมทั้งหมด 8 คดีนะครับ คดีที่พิพากษาแล้วมี 4 คดีนะครับ คือ 1 คดีทุจริตหวยบนดิน 2 คดีให้ธนาคาร Exim Bank ปล่อยกู้ให้กับพม่า 4,000 ล้านนะครับแล้วก็คดีหุ้นชินคอร์ปขายให้กับกลุ่มเทมาเซกของสิงคโปร์นะครับคดีที่ดินย่านรัชดารวมโทษเบาๆก็ 12 ปีเข้าไปแล้วนะครับ ยังไม่นับรวมคดีที่ปปช.กำลังไต่สวนอีก 3 คดีนะครับในการระบายข้าวแบบ G2G สมัยรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ซึ่งดร.ทักษิณชินวัตรถูกกล่าวหาว่าอยู่เบื้องหลังนะครับคดีสั่งซื้อเครื่องบิน Airbus A340-500 นะครับจำนวน 4 ลำระหว่าง 2545 ถึง 2547 คดีโครงการจัดหาเครื่องบิน 2554 จำนวน 75 ลำทำให้การบินไทยโดยมีการสร้างภาระหนี้เพิ่มให้กับการบินไทยนะครับ เมื่อเห็นจำนวนคดีและโทษที่ต้องได้รับต้องขอก่อนที่จะกลับมาบ้านนี่นะครับต้องขอบอกว่าก็เหนื่อยแทนละครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตากันนะครับดร.ทักษิณชินวัตรเกิดวันที่ 26 กรกฎาคม 2492 นะครับตรงกับวันอังคารขึ้น1ค่ำเดือน 9 ปีฉลูปัจจุบันคืออายุ 73 ปี 10 เดือนกับ 16 วัน ย่าง 74 ปีนะครับพื้นดวงชะตาผมเคยโพสต์ไว้หลายครั้งแล้วนะครับท่านผู้ชมลองเข้าไปชมในช่อง YouTube พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงดร.ทักษิณชินวัตรนะครับเดี๋ยวเรามาโฟกัส ช่วงอายุจรอายุปัจจุบันกันเลยละกันนะครับช่วงอายุ 73ย่าง 74 เนี่ย คือราวกรกฎาคม66 ถึงกรกฎาคมโทษนะฮะกรกฎาคม65 ถึงกรกฎาคม66นะครับบริวารในทางทักษาไปกระทบสุภะ พันธุเป็นสีในทางทักษาอยากย้ายหรืออยากเปลี่ยนแปลงเรื่องที่อยู่ในปัจจุบันนะครับอุตสาหะในทางทักษาไปกระทบปุตตะต้องการเปลี่ยนแปลงเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆไม่อยากอยู่กับความจำเจนะครับแต่ทว่า ปีนี้นะครับมรณะไปกระทบมัชฌิมาเป็นกาลกินีในทางทักษา เรื่องการเดินทางไกลหรือต่างประเทศเป็นไปได้ค่อนข้างยากและไม่ดีด้วยนะครับ มาดูช่วงเดือนจรนะครับช่วง ประมาณ 26 กรกฎาคม 66 หรือช่วงวันเกิดที่กำลังจะถึงนี้นะครับที่คุณทักษิณเคยบอกว่าจะกลับบ้านช่วงนี้นะครับ ช่วงวันเกิดปีนี้นะครับจะตรงกับวันพุธขึ้น9ค่ำเดือน8ปีเถาะนะครับปีนี้มี8 2หนนะครับในช่วงระยะเวลาเดือนเกิดนี้ คือประมาณ73ย่าง74เนี่ยถือยังไม่74เต็มนะครับบริวารในทางทักษาไปกระทบลาภะคิดจะเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่นะครับอุตสาหะไปกระทบสุภะคิดจะเดินทางไกลหรือต่างประเทศ อริเป็นกาลกินีในทางทักษามีอุปสรรคไม่คล่องตัวนะครับต้องขอบอกว่า ช่วงวันเกิดคือราวๆกรกฎาคม66ถึงสิงหา67โอกาสที่จะเดินทางไกลหรือเดินทางต่างประเทศเป็นไปได้ค่อนข้างยาก วันเกิดดร.ทักษิณ 26 กรกฎาคม 66 จริงๆ ปีนี้จะตรงกับช่วงปลายเดือนสิงหา 2566 นะครับ เนื่องจากปีนี้มีเดือน 8 2 หนนะครับในทางจันทรคติ โอกาสที่จะเดินทางกลับประเทศไทยเป็นไปได้ค่อนข้างยากในช่วงก่อนวันเกิดนะครับด้วยมรณะเป็นกาลกินีในปีจรนะครับ จะว่าไปแล้วในดวงชะตาของดร.ทักษิณนั้นมีเกณฑ์ที่จะเดินทางต่างประเทศหรือกลับมามาตุภูมิมีโอกาสเป็นไปได้ช่วงอายุ 24 ย่าง 25โทษนะครับ 74 ย่าง 75 เนี่ยคือราวตั้งแต่กันยา 66 ไปจนถึงกันยา 67 นะครับ หากจะถามว่าจะกลับมาช่วงนี้ดีไหมก็ต้องขอตอบว่า ช่วงนี้ในดวงชะตาก็ยังถือว่าไม่ค่อยดีนะครับด้วยสาเหตุหลายปัจจัยนะครับด้วยหนึ่งนะครับ เกณฑ์ชะตาช่วงนี้มีเกณฑ์เลือดตกยางออกนะครับโดยดาวอังคารเป็นกาลกินีในปีจรบริวารในทางทักษาไปกระทบกัมมะไปกระทบหินะมีกรรมเก่าบางอย่าง ไปกระทบหมาอุบาทถือว่ารุนแรงและเข้าเขตอันตรายนะครับอายุในทางทักษาไปกระทบอริถือว่าศัตรูมีกำลังนะครับต้องขอบอกว่าช่วงนี้นอกจากกลับมาถูกจองจำแล้วด้วยสุภะเป็นกาลกินีจะมีปัญหาอื่นแทรกซ้อนตามมาด้วย ต้องถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงเข้าเขตอันตรายนะครับเลยทีเดียวเชียว มาถึงตรงนี้ต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าช่วงปลายเดือนกรกฎาคม 66 เนี่ยที่จะถึงนะครับในดวงชะตาของดร.ทักษิณเนี่ยโอกาสจะกลับมามาตุภูมินั้นเป็นไปได้ค่อนข้างยาก หากจะกลับมาจะมีเกณฑ์กลับมาหลังจากอายุ 74 เต็มย่าง 75 นะครับคือราวสิงหา 66 ถึงสิงหา 67 ช่วงนี้ก็มีโอกาสเป็นไปได้แต่ก็ยังถือว่าไม่ดี ที่สำคัญ ในช่วงที่จะกลับมาประเทศไทยช่วงอายุ 74 ย่าง 75 นั้นนอกจากโทษถูกจองจำแล้วเรื่องเลวร้ายถึงขั้นเลือดตกยางออกก็ถือว่า มีด้วยนะครับถือว่าไม่ปลอดภัยในช่วงชีวิตนี้ท้ายนี้นะครับต้องขอบอกท่านผู้ชมว่าช่วงวันเกิดนี้ดร.ทักษิณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะกลับแต่ก็จะไม่ได้กลับนะครับถ้าวิเคราะห์จากดวงชะตาแล้วก็ไม่ควรกลับนะครับหากกลับมานั้นวิบากกรรม ตามมาค่อนข้างมากเรื่องเลวร้ายต่างๆจะเข้าถาโถมเข้าเขตอันตรายเลยนะครับเมื่อตรวจดวงชะตาแล้วถ้าเป็นไปได้ระหว่างกลับกับไม่กลับ ไม่กลับน่าจะดีกว่านะครับท้ายนี้ต้องขอใช้คำพุทธองค์ที่ว่ากัมมุนาวัตตีโลโกนะครับสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนะครับหากมีโอกาสที่เหมาะสมผมก็จะมาวิเคราะห์ อดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 นะครับดร.ชินวัตรดร.ทักษิณชินวัตรในโอกาสต่อไปนะครับผมอาจารย์ไก่นันทานะครับยินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรัก การเรียนธุรกิจการลงทุนเพื่อร่วมงานบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัย หรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านนะครับด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า 20 ปีนะครับเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวัน ก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยนะครับข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาจะใช้อยู่ 5 อย่างนะครับ 1 วันเดือนปีเกิดเวลาเกิด 2 ถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง 3 ก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลได้ลายมือนะครับ 4 ก็คือรูปใบหน้าและ 5 คือโทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมนะครับขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือนะครับกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสน กดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีความนะให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในอาวาสขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับถ้าอยากวิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิป ติดต่อกันที่ 081-1599996 นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ID Line เวลาประมาณสัก 9 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ 500 บาทต่อ 1 ดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับ หากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบนะครับให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบ ซึ่งผมทำรายการไว้มากกว่า 250 คลิปนะครับ เลือกคู่ที่ท่านชอบตามอัธยาศัยขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมนะครับในวันที่ท่านมีปัญหาหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับมีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ